สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าเช้า เช้ามืดเลยวันนี้ <laughs> เช้ามืดเลย ตื่นแต่เช้ามืดเลยวันนี้ ภารกิจวันนี้เนาะ มายามมอง กู้ตะข่ายครับ กู้ตะข่ายยามมอง ยามมอง <laughs> ยามมอง หาอยู่หากินเหมือนเดิมครับ FC ทุกคน มายามตะข่ายกู้มอง จะมีปลาติดอีกไหม มีปลาติดอีกไหมเนี่ย วันนี้จะเหมือนเมื่อวานไหม ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย นี่ กำลังมีแสงขึ้น นี่ก็ประมาณตี 5 กว่าๆ เนาะ ตี 5 30 นาที ยังไม่ถึง 6 โมงเลย เราตื่นก่อน เพราะว่าจะได้ใช้รถตอนเช้าเนาะ ใช้รถตอนเช้าไปส่งนักเรียน เราก็มาแต่เช้ามืด เดี๋ยวขออนุญาตกู้ตะข่ายก่อนครับ เดี๋ยวตอนกู้ก็เราไม่ต้องถ่ายให้ดูเนาะ ตอนกู้ เพราะว่ามันมืด ปลามันก็ขึ้นอยู่ แต่ตะข่ายเราชำรุดผุขาดหมดแล้ว แต่พอยังติดปลาอยู่ แต่วันนี้จะเหมือนเมื่อวานไหม เมื่อวานได้ตัวเดียว <laughs> ก็ประมาณอยู่เนาะ ได้ตัวเดียว ก็ถือว่าเด็ดอยู่ ถ้าไม่ได้เลยก็ โทษที่ว่าเราไม่หมาน <laughs> ทำไม่ได้เลย มา ขออนุญาตกู้ครับ พูดมากเจ็บคอ ผม สวัสดีครับ กู้เสร็จแล้วครับ FC ทุกคน นี่ลูกปลาขึ้นเต็มเลย ลูกปลา กู้ตะข่ายเสร็จแล้ว ก็เพิ่มอีกแต้มหนึ่งเนาะ เมื่อวานได้แต้มเดียว วันนี้ได้เพิ่มอีกแต้มหนึ่งเป็นสองตัว <laughs> ได้มา2ตัวครับ โอ้ ปลาไซส์นี้รุ่นไซส์4 นิ้วเนาะ มันติดอยู่ ติดนิดนึงแต่มันรอดได้ แต่ปลารุ่นตะข่าย9 เซนเนี่ยมันขนาดนี้ขนาด5 นิ้ว คัดไซส์ตัวใหญ่เริ่มจะรู้แล้ว อ๋อมันหมานอยู่ครับได้มา2ตัวเนาะ ดูบรรยากาศ ในบ่อครับเนี่ย เล่มบ่อ ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนู่น คนเมฆ บัง มุมนู้นปลาตัวใหญ่มันขึ้นดี แต่มัน มีกองไม้กองเศษไม้อยู่ตรงนั้น แต่ปลามัน ดักเมื่อวานแล้วได้ตัวเดียวปลานิล ให้มาดักฝั่งนี้เฉียงไปมุมนี้ ติดมา2ตัว ริมฝั่งนู้นยังไม่ได้ดักเลย ยังไม่ได้ใส่ดู ไปครับกลับบ้านครับ สายแล้วเดี๋ยวไปตัดใบตองให้ตั๊กแตนด้วย ครับผมถึงบ้านนะครับ บ้านแล้วกับใบตองให้ตั๊กแตนครับ มา2ตัวเนาะ ก็พอได้อยู่เนาะ FC ทุกคน ตัวไม่ใหญ่ครับเนี่ย ก็เลยมันไม่ค่อยจะติดเนาะ รุ่นนี้มันร่อนแหก็ร่อนตะข่าย รุ่นนี้มันร่อนตะข่ายเดี๋ยวขออนุญาตปลดกันครับ ปลดปลาก่อน แค่นี้แหละครับ FC ทุกคน นี่ ถ้าขนาดนี้มันจะติดดี อันนี้ไซส์4 นิ้วอันนี้ไซส์4 นิ้วฟิต นี่5 นิ้วหนีบ ถ้ารุ่นนี้มันจะติดอยู่ ในรุ่นนี้ยังรอด ตะข่าย ยังรอดได้ ก็หมานอยู่ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ใส่มองดักตะข่ายคือเรา ส่วนใบตองนี่ก็ เราตัดมาให้ตั๊กแตนกินเนาะ อาศัยแบบว่าเราไปใส่มองดักตาข่ายด้วย เอาใบตองมาด้วย บางครั้งก็เอาต้นหญ้าเนาะ ต้นหญ้าให้ เวียนไป วนไป สวัสดีครับ